ประเทศไทยได้สร้างความประหลาดใจไปทั่วทั้งเอเชียเมื่อมีการเปิดเผยว่ากำลังเดินหน้าผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยตนเอง โดยถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ไทยกลายเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศระดับนี้ได้ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวสร้างเสียงฮือฮาและความสนใจอย่างกว้างขวาง ไม่เพียงแต่ภายในประเทศแต่ยังรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจที่เฝ้าติดตามการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย การที่ไทยสามารถก้าวเข้าสู่การเป็นผู้ผลิตอาวุธได้เองสะท้อนให้เห็นถึงการพึ่งพาตนเองที่มากขึ้น ลดการนำเข้าจากต่างประเทศและยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศให้ทัดเทียมกับชาติอื่น โครงการดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลลัพธ์จากการวางรากฐานการวิจัยและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งจากภาครัฐและเอกชนต่างมีบทบาทสำคัญในการร่วมมือ ผลักดันให้ไทยสามารถออกแบบและผลิตอาวุธที่ตอบโจทย์ความต้องการของกองทัพในปัจจุบัน ความสำเร็จนี้ยังสะท้อนถึงการยกระดับบุคลากรไทยให้มีทักษะด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีทางทหารที่ซับซ้อน ซึ่งก่อนหน้านี้มักต้องพึ่งพาจากต่างประเทศเกือบทั้งหมด เมื่อไทยสามารถสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาได้เองจึงนับเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในด้านความมั่นคง การผลิตอาวุธเองไม่เพียงแต่ช่วยลดต้นทุนระยะยาว แต่ยังเปิดโอกาสทางเศรษฐกิจที่กว้างขวาง หากสามารถผลิตได้มากพอไทยอาจก้าวสู่การเป็นผู้ส่งออกอาวุธรายใหม่ในภูมิภาค ซึ่งจะเป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับประเทศและยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ในเวทีโลก การพัฒนาในลักษณะนี้ทำให้ไทยถูกจับตามองอย่างมาก เนื่องจากเป็นการเปลี่ยนบทบาทจากผู้บริโภคไปสู่ผู้ผลิตและผู้พัฒนา ซึ่งมีนัยสำคัญต่อความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยตรง สิ่งที่น่าสนใจคือการตอบสนองจากประเทศเพื่อนบ้านและพันธมิตร หลายชาติในอาเซียนอาจเริ่มพิจารณานโยบายใหม่ในการเสริมสร้างศักยภาพทางการทหารเพื่อไม่ให้เสียเปรียบ ขณะเดียวกันมหาอำนาจอย่างจีนสหรัฐหรือรัสเซียก็มองความเคลื่อนไหวนี้ด้วยความสนใจ เพราะอาจส่งผลต่อดุลอำนาจและตลาดอาวุธในภูมิภาค การที่ไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีได้เองยังหมายถึงการมีอิสระในการตัดสินใจด้านความมั่นคงมากขึ้น ไม่ถูกผูกพันด้วยเงื่อนไขทางการเมืองจากการซื้อขายอาวุธกับต่างชาติ อย่างไรก็ตามเส้นทางนี้ยังมีความท้าทายอีกมาก ทั้งในเรื่องงบประมาณการพัฒนาบุคลากรต่อเนื่องรวมถึงการทำให้เทคโนโลยีที่ผลิตออกมามีประสิทธิภาพจริงตามมาตรฐานสากล หากไทยสามารถก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ จะไม่เพียงแต่เพิ่มศักยภาพของกองทัพ แต่ยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนว่าประเทศมีศักยภาพในการป้องกันตนเองได้อย่างแท้จริง การก้าวขึ้นมาในบทบาทผู้ผลิตอาวุธครั้งนี้จึงถือเป็นความสำเร็จที่สำคัญและน่าภาคภูมิใจ ซึ่งอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่ก้าวหน้าไปอีกขั้นในอนาคต